เจอกันทุกวันอังคารกับคลิปการออกเสียง pronunciation อธิบายง่ายๆ โดยคนไทยเพื่อคนไทยนะคะ ให้ได้ไปฝึกกันง่ายๆเลย วันนี้นะคะเป็นเสียงที่มี follower ท่านหนึ่งนะคะ ขอมานะคะ นั่นก็คือการออกเสียง sh แล้วก็ ch ค่ะ ออฟจะบอกอย่างนี้นะคะ ในภาษาไทยนะคะ ตัวชอช้างอ่ะมันจะมีแค่เสียงเดียวใช่ไหมคะ มันก็ง่ายๆเลย แต่ว่าสำหรับเสียง sh กับ ch เนี่ยในภาษาอังกฤษนะคะ มันก็ไม่ตรงกับเสียงชอช้างซะทีเดียวนะคะ โอเค ก็มาฝึกกันดูนะคะอ่าเสียงแรกก่อนเลยนะคะ ก็คือเสียง sh นะคะ ก็คือเราต้องทำปากกลมๆไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยปล่อยลมออกมา เป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ มันก็เหมือนเวลาที่เราแบบบอกให้ใครเงียบอะค่ะ เราก็ทำแบบนี้นะคะ แบบนี้นั่นคือเสียง sh นะคะ โอเค เสียงถัดมานะคะ คือเสียง ch ค่ะ ch นะคะ ถ้าใน dictionary นะคะ เราจะเห็นเลยนะคะว่านี่มันจะมีสัญลักษณ์นี้ก็คือมีตัว t วางไว้ข้างหน้ามันก่อนนะคะ ปกติแล้วนะคะ ตัวอักษร t เนี่ยก็คือเป็นอักษรเอาไว้หยุดนะคะ เป็นเสียงหยุดค่ะในภาษาอังกฤษนะคะ เราต้องทำยังไง ก็เหมือนกับว่าเราออกเสียง t คล้ายๆว่ากำลังจะออกเสียง t นะคะ แต่ไม่ได้ออกจริงๆหรอกนะ ก็คือกั้นไว้ เอาลิ้นกั้นไว้ข้างหน้านะคะ แล้วก็ค่อยปล่อยลมออกมาเป็นเสียงระเบิดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ โอเค อ่า ทีนี้ออฟออกพร้อมกันระหว่างเสียง sh แล้วก็ ch นะคะ ตัวนี้ค่ะ sh ค่ะ ch ก็คือ โอเค ทีนี้มาออกเสียงพร้อมกับคำศัพท์นะคะ ที่คู่ๆกันไปเลยนะ คำแรกค่ะ คำว่า share กับ chair โอเค share ก็คือแบ่งปัน chair ก็คือเก้าอี้ โอเค คำถัดมาค่ะ sheet กับ cheat โอเค sheet ตัวนี้นะคะ ก็คือเหมือนแผ่นกระดาษเอกสารอะไรอย่างเงี้ย กับ cheat คือแปลว่าหลอกหรือโกง ประมาณนี้นะคะ โอเค คำถัดมาค่ะ คำว่า cash ตัวสะกดค่ะ และ catch cash เงินสด catch คือจับนะคะ โอเค คำถัดมาค่ะ wash กับ watch wash คือล้างค่ะ watch ก็คือดู สุดท้ายค่ะ wish กับ witch wish คือขออธิษฐาน ส่วนคำว่า witch ก็คือแม่มด โอเค สรุปนะคะ เสียง sh ค่ะ เสียง sh นะคะ ก็คือทำปากกลมๆ แล้วก็ปล่อยลมออกมาเป็น ส่วน ch ค่ะ กั้นลมไว้ก่อน แล้วก็เป็นเสียงระเบิดออกมาค่ะ ก็จะเป็น โอเค ทีนี้ออฟมีคำสุดท้ายให้ลองฝึกกันดูนะคะ นั่นคือคำว่า she ซึ่งแปลว่าหล่อนนะคะ เป็นสรรพนามของผู้หญิงนะคะ ออฟเชื่อว่านะคะ หลังจากดูคลิปนี้นะคะ ทุกคนจะไม่ออกเสียง she แบบเหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ โอเค ลองเอาไปฝึกดูนะคะ สู้ๆนะ บ๊ายบายค่ะ